อย่างที่ผมเรียนนะครับ ผมไม่เคยมองประชาชนเป็นยาจกนะครับ เป้าหมายของพรรคเพื่อไทยคือช่วยคนพ้นจากหลุมดำของความยากจน นะครับ ถ้าเกิดว่า digital money 10,000 บาทตัวนี้เนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตตัวนี้ 10,000 บาทนี้เนี่ย เป็นวิธีการที่เรา จุดสตาร์ทให้พี่น้องประชาชนลุกขึ้นเดิน ลุกขึ้นทำมาหากินได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมถือว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ ไม่ได้เป็นการมองว่าพี่น้องประชาชนเป็นยาจกครับ ผมว่าประเทศเราเนี่ย บอบช้ำเยอะ นะครับโดยเฉพาะเรื่องทางด้านเศรษฐกิจ พี่น้องประชาชนมีรายได้ลดรายจ่ายเพิ่ม นะครับ จนกระทั่งอยู่ในภาวะที่เรียกว่า ซึมลึกซึมยาวซึมนานนะครับ รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ค่อยๆ หยอดน้ำข้าวต้มมาเรื่อยๆนะครับ เป็นจำนวนเงินเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ย วิธีนี้นะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็ไม่ก่อให้เกิด การหมุนเวียนของเศรษฐกิจ การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจที่เหมาะสมที่ถูกต้อง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ทำเป็น นะครับจำนวนเงิน 10,000 บาทนี้เราไม่ได้ให้ทีละ 500 300 700 หรือ 1,000 บาทนะครับ เราจะ drop เป็น เงินดิจิทัลให้เลย เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท นะครับ ทำไมต้องเป็นเงิน กระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่เป็นเงินสด เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่นี้เราสามารถจำกัดวิธีการใช้ได้ ถ้าเกิดให้เป็นเงินสดก็อาจจะไปใช้ในทางอื่น ที่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนันเรื่องของยาเสพติด เรื่องของการใช้หนี้นอกระบบ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยสามารถทำให้เรา บ่งบอกได้ว่าใช้จ่ายอะไรได้บ้าง นะครับเราชัดเจนนะครับ ไปซื้อสินค้าใช้จ่ายประจำวันนะครับ อุปกรณ์ในการทำมาเลี้ยงชีพนะครับ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็กำลังพิจารณาอยู่ เพราะว่าวันนี้เป็นนโยบายใหม่ ยังพอมีเวลาที่จะลงรายละเอียดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าถ้าพี่น้องประชาชนอยากถามว่าอ้าวถ้าเกิดเป็นหนี้สถาบันการเงินเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่ง ผมและก็ทีมเราจะลงมีการลงพื้นที่แล้วก็พูดคุยกับพี่น้องประชาชนว่าความต้องการที่แท้จริงเนี่ยถ้าอันนี้เป็นความต้องการจริงๆเนี่ยเราก็จะนำมาพิจารณาเหมือนกัน สมมุติว่าเราได้มา10,000 บาทเนี่ยอาจจะกันไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อให้ไปใช้หนี้ได้ที่เป็นหนี้สถาบันการเงิน นะครับ ผลดีคืออะไรผลดีก็คือว่า หนี้ครัวเรือนก็จะลดลงไป นะครับ บางคนอาจจะติดเครดิตบูโรอยู่ ก็อาจจะทำให้เขากลับมาที่สามารถกู้เงินได้อีก เป็นบุคคลที่สามารถหาแหล่งเงินทุนได้อีก ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราจะพิจารณาอยู่ต่อไปนะครับ ระยะเวลาในการใช้เราให้ใช้เงิน 10,000 บาทนี้ภายในเวลา 6 เดือนทำไม 6 เดือน เพราะเราจะอยากให้มีการกระตุ้นให้มีการจับจ่ายใช้สอยอย่างรวดเร็วนะครับห้างร้าน SME ภาคอุตสาหกรรมทั้งหลายก็จะได้มีการผลิตเร่งผลิตสินค้า นะครับออกมาเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญกับระยะเวลา นะครับเพราะนั่นทำไมถึง 6 เดือน อีกเรื่องหนึ่งก็คือระยะรัศมีในการใช้ คนที่ได้รับเงิน 10,000 บาทเข้าไปในกระเป๋าตังค์ดิจิทัลเนี่ยเรามี รัศมีในการใช้ตามบัตรประชาชนประมาณ 4 กิโลเมตร ก็มีพี่น้องถามมาเหมือนกันซึ่งก็เป็นคำถามที่ดี ว่าถ้าเกิดว่าที่อยู่ตามบัตรประชาชนเกิด ภายใน 4 กิโลเมตรเนี่ยเกิดไม่มีร้านค้าอะไรเลยเนี่ยเราจะทำยังไง ก็เป็นโชคดีนะครับว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีได้มีการพัฒนาไปเยอะเราสามารถทราบได้ว่าสมมุติว่าพี่น้องอยู่ที่บนเขาที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยอาจจะไม่มี ร้านค้าภายในรัศมี 4 กิโลเมตรเนี่ย เราก็อาจจะขยายให้เป็น 7.5 หรือ 6.5 หรือตามที่สามารถนำไปใช้ได้ ถ้าเกิดบอกว่าบัตรประชาชนอยู่ที่เชียงรายมาทำงานในกรุงเทพ ใช้ในกรุงเทพได้ไหมคำตอบชัดเจนครับไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากให้กลับไปใช้เงินที่บ้านเพื่อที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ไม่ใช่ว่าให้มาใช้ที่กรุงเทพหรือว่าเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นหาดใหญ่หรือภูเก็ตหรือเชียงใหม่หรือขอนแก่นอย่างเดียว เราต้องการให้กระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาค นะครับอันนี้ก็ต้องเรียนไว้ว่าเป็นความตั้งใจของพรรคเพื่อไทยที่เราจะขยายความเจริญไปถึงภูมิภาคด้วย ไม่ใช่ว่าจะให้กระจุกอยู่แต่หัวเมืองอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าภายใน6 เดือน ท่านเองท่าน ไม่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเลยเงินนั้นก็จะหายไปนะ เพราะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็น ช่วงเวลาที่เหมาะสม6 เดือนที่ให้ พี่น้องได้กลับไปเยี่ยมพ่อแม่หรือกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องที่ภูมิลำเนาไปใช้จ่ายเงินเพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นจิตวิญญาณของทำไมเราถึงคิดถึงเรื่อง เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ซึ่งบอกขอบเขตการใช้ไปแล้วบอกระยะเวลาไปแล้วบอกอายุไปแล้วนะครับแล้วก็คุณเผ่าภูมิก็ได้บอกถึงว่า เศรษฐกิจยุคใหม่คือเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยเป็น ก้าวมาสู่แนวหน้าของภูมิภาคหรือระดับโลกในแง่ของการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็ digital economy นะครับการที่เรา ใช้ เหรียญดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการกระตุกเศรษฐกิจเข้ามาเพราะว่าเราต้องการจะ ให้ ใช้คำว่าคนไข้แล้วกันนะครับที่อยู่ใน stage ที่มันค่อนข้างที่จะลำบากมากในช่วง8ปีที่ผ่านมานะครับให้ฟื้นลุกขึ้นมายืนได้ตามที่คุณหมอพรหมินทร์ได้บอก ประกอบกับว่าระหว่างทางนี้เราก็จะมีนโยบายพักหนี้มีนโยบาย600บาท เป็นค่าแรงขั้นต่ำมีเงินเดือนขั้นต่ำปริญญาตรี 25,000 นะครับมีรายได้ของเกษตรกรเพิ่มขึ้น3เท่าภายใน4ปีนโยบายต่างๆเหล่านี้ ระหว่างทางก็จะช่วยกันทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น การที่เรา ใช้ ดิจิทัลเหรียญตัวนี้แหละ 10,000 บาทเนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราได้ ทางภาครัฐเนี่ยเก็บภาษีได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตอบคำถามที่ว่าเงินจะมาจากไหนเมื่อกี้คุณ เผาบอกไปแล้วว่า เราส่วนหนึ่งจะมาจากการจัดสรรงบประมาณซึ่งปี67ยังไม่มีการทำนะครับส่วนหนึ่งก็จะมาจากการจัดเก็บภาษีแวตที่จะได้เพิ่มมากขึ้นและภาษีนิติบุคคลที่ห้างร้าน SME และภาคอุตสาหกรรมก็จะได้รายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากสวัสดิการรัฐที่จะลดน้อยลงไป นะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าสำคัญนะครับไม่อยากใช้คำว่าประชานิยมสุดโต่งแต่ว่าเป็นความจำเป็นเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ต้องการการช่วยเหลือในช่วงเวลานี้แต่ว่าคำตอบทั้งหมดเนี่ย นี้มันก็บอกไปแล้วว่าบัตเจ็ตเราจะมาจากตรงไหนนะครับ
งบปี 67 นะคะที่มันตั้งไว้3ล้าน3แสนล้านบาทเนี่ยค่ะถ้าเพื่อไทยบอกว่าจะต้องไปจัดสรรนะคะนั่นหมายความว่าจะต้องไปปรับลดในส่วนของหน่วยงานรัฐต่างๆอย่างกระทรวงกลาโหมด้วยหรือเปล่าหรือว่างบลงทุนอะไรหรือเปล่า
ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการจัดเก็บภาษีก็จะได้เงินเพิ่มมากขึ้นประมาณ 200,000 กว่าล้านอยู่แล้วนะครับส่วนงบอื่นแน่นอนครับในฐานะที่ถ้าเกิดได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนเราก็ต้องไปดูเรื่องงบต่างๆไม่ใช่แค่งบกลาโหมตัวเดียวเหมือนกันนะครับว่าอะไรเหมาะสมหรือเปล่ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ ต้องมีการจัดสรรงบประมาณใหม่
ท่านครับตัวเงินที่ได้เนี่ย สามารถไปใช้สมมติว่าคนทั่วไปเนี่ยที่ใช้จ่ายค่าน้ำมันได้ไหมจ่ายค่าไฟได้ไหมคือแบบพื้นฐานเลยสามารถใช้ได้ไหมครับ
ได้หมดครับได้หมดครับยกเว้นการที่ไป ซื้อบุหรี่หรือว่าไปใช้หนี้นอกระบบอะไรที่มันไม่เหมาะสมเราก็ไม่ให้นะครับเพราะว่าอย่างที่คุณออฟบอกไปเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมได้ที่สามารถทำให้ใช้อะไรได้บ้างนะครับ
เราหวังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชนเนี่ยแต่พวกร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราจะได้เข้าโครงการด้วยไหมครับ
เข้าหมดครับเราเสมอภาคเท่าเทียมครับเราไม่ได้กีดกันใครคนใดคนหนึ่งครับ
16 ปีขึ้นไปเนี่ยมีฐานอายุไหมครับว่า มีฐานรายได้ไหมครับว่าหรือว่าได้ทุกคนเลย
ได้ทุกคนครับ แต่รัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าเราไม่สามารถกีดกันได้ตรงนี้นะครับ
อย่างนี้ต้องใช้เท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเกิดมีประมาณคนที่อายุ16ปีและมากกว่าจะเป็น50 60 70 80ก็ได้หมดนะครับตรงนี้คิดว่ามีประมาณ50ล้านคนก็น่าใช้ประมาณ 500,000 กว่าล้านบาทประมาณนะครับโดยประมาณ
อีกถามครับจะเริ่ม
เป็นวันไทม์นะครับเป็นหนเดียวนะครับ
โครงการเมื่อไหร่
ก็ถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจพี่น้องประชาชนนะครับก็คิดว่าอาจจะประมาณ ไตรมาส 3ได้จัดฟอร์มรัฐบาลได้ก็หวังว่าประมาณต้นปีมั้งฮะถ้าเกิดเราก็มีเป้าหมายไว้ว่าถ้าเกิดวันที่1 มกราก็น่าที่จะต้องที่น่าต้องคลอดออกมาได้นะครับ
ตรงนี้ในส่วนของฝ่ายกฎหมายก็คือดูแล้วว่ามันจะไม่เข้าข่ายหมิ่นเหม่เรื่องของการเซ็นแปลว่าไม่อะไรใช่ไหม
ไม่น่ามีปัญหาครับนี่เป็นนโยบายที่เกิดขึ้นกับคนไทยทุกคน นะครับไม่ได้ให้เฉพาะเจาะจงนะครับแต่เป็นนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
ผมเรียนเพิ่มเติมนิดนึงครับคือในตัวของตัวนโยบาย เราตั้ง